สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่ พี่จ๋าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะหนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่มาจะพี่จ๋าขอประเดิมนี่เป็นมีดจากพี่รายการแรกนะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เห็นไหมจะมีรอยจานนะพี่ขาปอกไม้ด้ามงาจ้ะพี่นะคะ ปอกไม้ด้ามงาจ้ะพี่จ๋าปอกไม้ด้ามงาจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะนะคะ พี่ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเป็นจักรนารายณ์นะ เป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เป็นจักรนารายณ์จ้ะพี่นะคะ ด้ามงานะคะ พี่ขอไว้ที่ สองพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ สองพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดด้ามงาจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดอ่า จักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะนะคะ พี่ด้ามงาปอกไม้จ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของมีดนะจ๊ะพี่นะคะ ดูของใบมีดจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของใบมีดจ้ะพี่ตามภาพนะคะ สองพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ ฟังไม่ผิดจ้ะพี่ สองพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ภาพไม่ชัดพี่อะไรเลยจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงปู่บุญจ้ะพี่ ไอ้ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าปู่บุญหรือเปล่านะ มีเบี้ยแก้นะนะคะ เนี่ยค่ะ พี่จ๋าเส้นนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ อ่าจะมีเบี้ยแก้อยู่สองอันนะ แล้วจะเป็นอ่าตะกรุดสามอันอย่างนี้จ้ะพี่ เวลาใส่นะ คุณลูกค้าสามารถแยงเข้าไปอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เย่แยงดูเข้าไปอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ถามว่ายาวไหมยาวนะจ๊ะพี่ พี่ดูความเก่าของอ่าสายคาดเอวกับพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของเชือกจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่นะคะ พร้อมตะกรุดสามอันนะ แล้วก็จะเบี้ยแก้สองอันจ้ะพี่นะคะ เส้นนี้ค่ะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่หนึ่งพันบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพนะ วัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่หนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันบาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพันบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะ พี่หนึ่งพันบาทจ้ะ พี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมีลงรักทองหน่อยๆจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะคะ พี่วัดพระเนียงแตกนะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับดอกนี้นะคะ พี่พี่ดูความเก่านะคะ พี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้สภาพนี้เลยจ้ะพี่นะคะ มีลงรักทองหน่อยๆนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนาวัดช้างให้จ้ะพี่จ๋าจังหวัดปัตตานีนะ นะคะ พี่มีใบคาถาปลุกเสกพร้อมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่พี่จ๋าพร้อมกล่องนะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่ พร้อมกล่องนะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แบ่งปันกันไปนะคะพี่จ๋าแบ่งปันกันไปนะคะพี่นะคะ ซูมแป๊บนะคะพี่หกร้อยบาทจะพี่สำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะ พี่ขาขออภัยในความมือ <laughs> มือไม่สะอาดสะอ้านนะจ๊ะพี่นะพอดีไปเก็บผักหลังบ้านมาขายค่ะวันนี้ <laughs> ผักโตแล้วค่ะพี่ก็เลยมาขายนะคะ <laughs> มืออาจจะสกปรกหน่อยนะคะพี่นะคะ น่าจะพี่อ่าหกร้อยบาทจะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทนะปลายทางห้าสิบบาทจะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะเป็นหลวงพ่อทวดพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าจะได้ไปพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นปิดตาหลวงพ่อคนนะแต่ส่วนตัวหนูไม่มีค่อยมีความรู้จ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะอันนี้เขาเรียกปั้นเหน่งหรือเปล่าจ้ะพี่พูดผิดพูดถูกต้องกราบขออภัยนะไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อไม่ทราบเนื้อนะ เปิดแบ่งปันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะแหวนจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันจ้ะพี่วงนี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ วงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะตรงหัวแหวนเหมือนมีรอยจานนะ บนหัวแหวนจะมีรอยจานจ้ะพี่แต่แม่ค้าไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะนะคะพี่ ข้างๆก็จะมียันแล้วก็จะมีเหมือนเป็นพระนั่งหนึ่งองค์นะ เนี่ยค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ กามช้างน้ำปูทิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นกามช้างน้ำปูทิมนะเริ่มกรอบพลาสติกนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะ สวยงามมากจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้ไม่ใช่งานะเล่มนี้ไม่ใช่งานะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่จ๋าสองนิ้วครึ่งจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ไม่ใช่งานะย้ำนะคะพี่ไม่ใช่งานะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่สภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพัน บาทจ้า เป็นมีดสาลิกาพ่อเดิมจ้ะพี่ไม่ใช่งานะ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นงาค่ะพี่นะคะเป็นพระพิฆเนศนะส่วนตัวแม่ค้าได้มาสภาพนี้ดูไม่เป็นนะคะพี่เก้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ถ้าเกิดว่าไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูได้ค่ะพี่หรือว่าแอดไลน์จ้ะพี่นะคะ เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อป่านจ้ะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะจ๊ะพี่เห็นไหมนะคะ มีรอยจานนะนะคะ นี่คือใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อป่านนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อ่าเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่หน่วงๆนะ หน่วงๆเหมือนน้ำวิ่งนะจ๊ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยนะคะพี่มีห่วงให้ด้วยนะนะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าข้อมือหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่พร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นข้อมือค่ะพี่พร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะวัดหนองโพค่ะพี่สองสี่แปดสองนะ เขาจะมีปลาจ้ะพี่นะคะ จะเป็นกลมๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พร้อมเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เหรียญปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่นะคะ พร้อมตะกรุดนะคะพี่เก่าๆนะเนี่ยค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ขาสมเด็จม้วนจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จม้วนนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะพี่อยู่ในถุงซิปนะเขียนว่าวัดโกสีตารามนะคะพี่พี่ขารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ขาด้านหลังก็จะเป็นหนุมานถือธงนะคะพี่สองห้าสองหนึ่งจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยนะอยู่ในถุงซิปนะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพระร่วงลางเป็นพระร่วงนะคะพี่เป็นเนื้อสนิมแดงลูกว่านะคะพี่ขานะคะพี่ดูดีแตกใยแมงมุมสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เนื้อผิวจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นหลังลายผ้าหรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะ แต่รู้ว่าเป็นพระกุนะพี่หนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระร่วงนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่สมเด็จปกโพจ้ะพี่หลวงพ่อกลวยนะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะศิวลีจ้ะพี่นะคะ จะมีตาปั๊มว่าวัดโกสิตารามจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จปกโพจ้ะพี่จ๋าสมเด็จจุกจะได้มาสององค์นี่คือองค์ออกสีแดงนะ ก็ไม่เรียกว่าแดงเวอร์นะคะพี่หนึ่งพันบาทจ้ะนะคะ จะมีแผ่นทองนะเขียนว่าขั้วโตนะขั้วโตนี่ใช่สมเด็จโตไหมเอ่ยใช่ไหม นะคะพี่ องค์แรกหนึ่งพันบาทจ้ะ องค์ที่สองเช่นกันจ้ะพี่ได้มาคู่กันจ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าใจใจดีช่วยไหมคะอุดหนุนทั้งสององค์ก็ได้นะคะพี่หรือว่าองค์เดียวก็ได้ค่ะพี่แล้วแต่ความปรารถนาของคุณลูกค้านะ รายการนี้หนึ่งพันบาทเช่นกันจ้ะพี่สมเด็จจ้ะ สมเด็จเก่าๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะพี่ดูผิวจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะแม่ค้าหมอมาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ องค์ที่หนึ่งห้าร้อยบาทจ้ะ สมเด็จอีกองค์จ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามไม่แพ้องค์ที่หนึ่งจ้ะพี่นะคะอันนี้น่าจะเป็นคนละพิมพ์กันมั้งคะพี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นวัดเกตมั้งคะพี่นะคะองค์ที่สองห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปูเอี่ยมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะรายการนี้จ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปูทิมจ้ะพี่ปูทิมจ้ะขุนแผนปูทิมนะด้านหลังก็จะเป็นหนุมานจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นขุนแผนปูทิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นเหรียญกลมนะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออาจจะเป็นรูปหล่อพ่อพรหมนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่พระกิ่งนะคะ พี่จ๋าพระกิ่งองค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอนะ อี พี นี้เปิดแบ่งปันนะคะพี่สนใจรายการไหนคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะห้าร้อยบาทจ้าพ่อท่านขายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ก็ไม่แพ้นะความสวยความงามจ้ะพี่นะคะยกให้เลยจ้ะพี่จ๋าเนื้อได้มาอย่างนี้จ้ะพี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาสภาพเดิมๆเลยจ้ะพี่ได้มาแบบนี้นะห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้วจ้ะ พี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะ ตรงกลางจะมียันอยู่ตรงหัวนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่หมุนจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพนะ อันนี้เช่นกันจ้ะพี่องค์จะออกสีทองหน่อยนะคะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะหลวงพ่อแดงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทนะนะคะพี่สวยงามมากจ้ะด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะ นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่อ่าไม่ทราบที่เช่นกันนะคะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันที่เป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่นะคะข้างๆก็จะมีรอยจานนะ เห็นไหมแวบๆจ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อ่ารูปหล่อจ้ะพี่ไม่รู้ที่นะเป็นพิมพ์สองหน้านะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าพิมพ์สองหน้าห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ด้านหลังเขียนว่าปู่ทองนะห้าร้อยบาทจ้ะ ถ้าจะปิดบอกว่าเหรียญที่เขียนว่าปู่ทองนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ พ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดพิมพ์ฉลุหรือเปล่าเอ่ยนะคะพี่องค์นี้นะ ตามภาพนะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่สวยๆนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรจ้ะพี่ขย่อเหมือนมีกิ่งนะขย่อเหมือนมีกิ่งนะคะพี่นะคะ พระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่เนื้อแม่กระพัดมั้งยันยุ่งเนาะนะคะพี่ ค่ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้เช่นกันจะไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อท่านเขียนหรือเปล่านะ หรือว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ รูปหล่อโบราณไม่รู้ที่ดีกว่าจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่โอเคนะคะพี่ค่ะ อี พี นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่พี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์โทรหาหนูเลยค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า